แม่หมูและลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กจิ๋วลึกเข้าไปในป่าใหญ่ วันหนึ่งแม่หมูเรียกลูกหมูทั้งสามมา วันนี้เรามาช่วยกันทำพิซซ่าดีไหมจ๊ะ
วู้ฮู้เย่
แต่ว่าเรายังขาดวัตถุดิบบางอย่างนะ ข้าวโพด หัวหอม แล้วก็มะเขือเทศ
ผมกับน้องๆจะไปตามหาวัตถุดิบที่ขาดไปเองครับแม่ ไม่ต้องห่วงนะฮะ พวกเราจะรีบกลับมา
ดังนั้นลูกหมูน้อยสามตัวจึงออกไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตกลงแยกทางกันเพื่อไปหาวัตถุดิบแต่ละอย่าง ลูกหมูตัวหนึ่งมุ่งหน้าไปอย่างไร่ข้าวโพด อีกตัวไปหาหัวหอม และอีกตัวไปอย่างไร่มะเขือเทศ ในขณะนั้นเองเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายกำลังออกหาเหยื่อในป่าเพื่อนำมาประทังความหิวโหยของตน
กลิ่นนี้ หมูเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันได้กลิ่นหมู
เมื่อได้เห็นลูกหมูเคอร์คี้อยู่ด้านหน้า เจ้าหมาป่าจึงตามเข้าไป เมื่อหมาป่าเห็นว่าลูกหมูกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่หัวหอม เขาจึงรีบไปยังทุ่งหัวหอมก่อนลูกหมู และซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหัวหอมลูกยักษ์ ลูกหมูเกอร์คี้มาถึงไร่หัวหอมหลังจากนั้นสักพัก เขาดมหัวหอมทีละลูก เพื่อดูว่าลูกไหนมีรสหวานและลูกไหนมีรสขม และในขณะที่เขากำลังจะจับหัวหอมอีกลูกหนึ่งนั้น เขาก็จับไปโดนหูของหมาป่าเข้า
สวัสดี หมูน้อย
หมาป่าช่วยด้วย
เฮ้ย ใจเย็นๆนะ ไหนบอกสิ นายมาทำอะไรในไร่หัวหอม
เกอร์คี้บอกหมาป่าว่าเขามาเก็บหัวหอมเพื่อนำไปทำพิซซ่า เมื่อหมาป่าดมหัวหอมในมือของเกอร์คี้แล้ว เขาก็น้ำตารื้น เขาบอกว่าหัวหอมลูกนี้มีรสขม และเขาสามารถให้หัวหอมที่หวานฉ่ำที่สุดกับเกอร์คี้ได้ ถ้าเกอร์คี้ไปที่บ้านเขา หลังจากครุ่นคิดอยู่สักพัก เกอร์คี้ก็รับข้อเสนอของหมาป่า พวกเขาจึงหายตัวไปด้วยกัน เที่ยงวันแล้ว ลูกหมูพี่รองทอกี้มาถึงไร่ข้าวโพด อย่างไรก็ตามข้าวโพดในทุ่งนั้นสูงกว่าตัวเขา เขาเอื้อมไม่ถึงฝักข้าวโพด ทอกี้นำหินหลายก้อนมาวางซ้อนกันและปีนกองหินนั้นขึ้นไป เขากำลังจะหยิบข้าวโพดฝักหนึ่งได้แล้ว แต่ดันเสียการทรงตัวและร่วงลงไปบนตักของหมาป่า
ช่วยด้วยหมาป่า
หมาป่าค่อยๆวางทอกี้ลงที่พื้นอย่างนุ่มนวลและปลอบเขาว่าไม่ต้องกลัว
นายมาทำอะไรตรงนี้เหรอลูกหมู นายเกือบเจ็บตัวแล้วนะ
ผมมาเก็บข้าวโพดไปทำพิซซ่า
ดูไม่ค่อยเหมือนเลยนะ แต่ว่า เมื่อเช้านี้ฉันรวบรวมข้าวโพดฝักงามๆไว้ได้ด้วยความสูงสง่างามของฉัน มากับฉันสิแล้วฉันจะเอาให้นาย
ลูกหมูพี่รองดีใจเป็นอย่างมากกับความมีน้ำใจของหมาป่า
งั้นก็ดีจริงๆเลยครับ ผมสูงไม่พอจะเก็บข้าวโพดอ่ะ
ทอกี้หายตัวไปพร้อมกับหมาป่า ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ปอกี้ลูกหมูพี่ใหญ่กำลังเก็บมะเขือเทศอยู่ในไร่ มะเขือเทศบางลูกหอมมากจนเขาอดใจไม่ไหวต้องกินเข้าไปท้องของปอกี้เต็มไปด้วยมะเขือเทศมากกว่าในตะกร้าของเขาเสียอีกในขณะที่เขาเดินไปมาทั่วไร่อย่างมีความสุขหัวของเขาก็กระแทกเข้ากับแผ่นไม้อย่างจัง เมื่อลืมตาขึ้นเขาเห็นหมาป่าจอมวายร้ายปลอมตัวเป็นหุ่นไล่กา
ช่วยด้วยหมาป่านี่นะ
นี่ลูกหมูใจเย็นๆสิฉันไม่ทำร้ายนายหรอก
ไม่ฉันไม่เชื่อหรอกคุณคือหมาป่าจอมวายร้าย
ปอกี้ถามเจ้าหมาป่าว่าเขามายืนทำอะไรในไร่มะเขือเทศแถมยังแต่งตัวเป็นหุ่นไล่กาอีกเมื่อหมาป่าบอกว่าเขากำลังช่วยเหลือชาวไร่อยู่เพราะเขามีเวลาว่างลูกหมูก็เข้าใจเจตนาดีของหมาป่าและคลายความเครียดลงหน่อย
แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ล่ะลูกหมู
อ๋อผมมาเก็บมะเขือเทศไปทำพิซซ่านะครับ
พิซซ่าเหรอของโปรดฉันเลยแต่แค่มะเขือเทศอย่างเดียวไม่พอหรอกนายต้องใช้ชีสเห็ด พริกหยวกและที่สำคัญก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตาอบลูกหมูเตาอบ ถ้านายไม่มีเตาอบดีๆแล้วก็วัตถุดิบเหล่านี้ก็จะไม่มีค่าอะไรเลย
หลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักลูกหมูพี่ใหญ่ก็คิดว่าหมาป่าพูดถูกเพราะเตาอบในบ้านของพวกเขาเล็กเกินไปแล้วก็ร้อนไม่พอด้วย
ไปเถอะไปทำพิซซ่าจากเตาของฉันดีกว่ารับรองว่าจะติดใจเลยล่ะ
ปอกี้ตกลงรับข้อเสนอของหมาป่าและพวกเขาก็ออกเดินทางไปด้วยกัน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน แม่หมูเดินออกมารอคอยลูกๆกลับบ้านอย่างกระวนกระวายใจ ในขณะนั้นก็มีเสียงร้องของลูกหมูดังออกมาจากถ้ำของหมาป่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่าช่วยด้วย
ปรากฏว่าหมาป่าจอมวายร้ายนำลูกหมูทั้งสามไปขังไว้ในกรงด้านในถ้ำล่อลวงพวกเขาเพื่อจะได้นำมาเขมือบ จากนั้นเขาก็จัดเรียงฟืนในเตาอบเพื่อจุดไฟกองเบ้อเริ่ม
อุ้ยฉันลืมบอกพวกนายไปเลยพิซซ่าหน้าโปรดของฉันก็คือพิซซ่าหน้าหมู <laughs>
พี่น้องสามหมูกอดกันแน่นด้วยความกลัวในขณะที่เจ้าหมาป่ากำลังเติมฟืนในเตาเพื่อสุมไฟนั้นปอกี้พี่ใหญ่ก็สังเกตเห็นกระสอบแป้งอยู่ข้างๆ เขาเอื้อมมือออกไปอย่างยากลำบากเพื่อหยิบแป้งมาเต็มกำมือจากนั้นก็แบ่งใส่มือน้องๆเมื่อเจ้าหมาป่ากำลังเปิดประตูกรงและโยนลูกหมูเข้าไปในเตาอบ พวกเขาต่างก็ขว้างผงแป้งในมือใส่เจ้าหมาป่า
โอ้ ควายโอ้ยโอ้ยตาโอ้ยอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย มานี่เดี๋ยวนี้เลย
เจ้าหมาป่ามองไม่เห็นอะไรสักอย่างเพราะผงแป้งที่เลอะหน้าอยู่ เมื่อสบโอกาสทอกี้พี่รองจึงรีบผลักหมาป่าเข้าไปในกรง และเกิดขี้น้องเล็กก็ลงกลอนขังหมาป่าไว้ข้างใน
นายว่าอะไรนะพิซซ่าหน้าหมูเหรอ นายก็นั่งหิวต่อไปในนี้แล้วกันนะเผื่อจะได้สติกลับมาบ้าง ส่วนพวกเราก็จะได้ไปกินพิซซ่าแสนอร่อยไปกันเถอะพวกเรา
ไม่ไปไม่ได้นะ พวกนายจะทิ้งฉันไว้อย่างนี้ไม่ได้
ในที่สุดลูกหมูสามพี่น้องก็รวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดและกลับไปถึงบ้าน แม่หมูดีใจมากที่ได้เห็นลูกๆโธ่ไหนบอกว่าแค่ออกไปหาหัวหอมข้าวโพดกับมะเขือเทศ พวกลูกไปไหนกันมาแม่เป็นห่วงแทบแย่ ลูกหมูเล่าให้แม่หมูฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทีละตัว จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันทำพิซซ่ากลิ่นหอมหวนและอร่อยสุดๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเกอร์คี้ทอกี้และปอกกี้ก็สัญญากับคุณแม่ว่าพวกเขาจะไม่ตอบรับสิ่งใดๆจากคนแปลกหน้าอีกแล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายก็ต้องทนดมกลิ่นพิซซ่าหอมหวนที่ลอยมาเตะจมูกต่อไป
Addis Ababa.